สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่บทเรียน Adobe Premiere Quick Video Editing นะครับผมสำหรับคอร์สตัวนี้นะครับเป็นการประยุกต์ใช้งานโปรแกรม Adobe Premiere นะครับในการสร้างสรรค์สื่อออนไลน์ต่างๆนะครับผมไม่ว่าจะเป็นการสร้างวิดีโอเชิงลักษณะของ Vlog นะครับที่ลง YouTube หรือว่าลง Facebook เราก็สามารถที่จะเอาไปทำงานได้นะครับผมหรือว่าใครนะครับที่ต้องการที่จะสร้างวิดีโอเนี่ยให้กับหน่วยงานหรือองค์กร หรือว่าสารคดีท้องถิ่นเนี่ยก็สามารถเอาความรู้ตรงนี้ไปประยุกต์ใช้งานได้นะครับ และที่สำคัญนะครับผมเราสามารถที่จะเอามาใช้ในการทำสื่อออนไลน์สื่อสอนนะครับผมให้กับโรงเรียนหรือว่าใช้กับงานของเราก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ สำหรับโปรแกรม Adobe Premiere นะครับ ถ้าเกิดเราเปิดโปรแกรมขึ้นมานะครับผมอย่างที่อยู่หน้าจอเนี่ยก็จะเป็นลักษณะคร่าวๆนะครับของหน้าต่างต่างๆ ว่ามันจะมีเครื่องมือที่ค่อนข้างจะเยอะพอสมควรครับ แต่ว่าในความเป็นจริงแล้วเวลาที่เราทำงานนะครับ จะเหมือนกับทุกๆโปรแกรมนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Illustrator หรือว่า Photoshop นะครับผมหรือ Microsoft Word หรือ PowerPoint ก็ตามที เราก็ไม่ได้ใช้ทุกฟังก์ชันในการทำงานใช่ไหมครับผม Adobe Premiere ก็เช่นเดียวกันครับ มันจะมีหน้าต่างเยอะมาก ซึ่งผมจะแนะนำทีละตัวแล้วกันนะครับ ว่าผมใช้อะไรบ้างในการตัดต่อนะครับ หน้าต่างแรกนะครับ Panel แรกนั่นก็คือ Panel Project File Source นะครับ ก็คือเป็นเป็นไฟล์ต่างๆนะครับ ที่เราจะมาใช้ในการตัดต่อเนี่ย มันจะถูกเก็บไว้ตรงนี้นะครับผม จะชื่อว่า Project ส่วนชื่อของ Project เนี่ยก็ขึ้นอยู่กับที่เราแต่งนะครับ ขึ้นอยู่กับที่เราตั้งเอาไว้นะครับ Panel ที่สองนะครับก็คือ Panel เป็น Source นะครับ Source File เนี่ย Screen นะครับ มันจะเป็นการ Preview ก่อนนะครับ เวลาที่เราเปิดมาเสร็จสมมติว่าเรามีไฟล์วิดีโอนะครับผม แล้วเราอยากจะ Preview ดูว่าไฟล์มันเป็นยังไงบ้าง เราก็สามารถที่จะ เลือกไฟล์วิดีโอนะครับ เราลองคลิกที่ไฟล์วิดีโอสักอันหนึ่งนะครับ อ่ะ เดี๋ยวนะครับ ผมหาไฟล์วิดีโอสักอันหนึ่งอ่ะอย่างไฟล์ตัวนี้นะครับผม จากนั้นนะครับเราสามารถที่จะกด play ดูก่อนนะครับ กดดูสกรีนนะครับ เราก็สามารถที่จะกดดูสกรีนมันว่า อ๋อ มันมี เป็นวิดีโอ เป็นคลิปวิดีโอประมาณนี้ เราก็สามารถที่จะกำหนดนะครับช่วงสั้นๆ ว่าเราอยากได้ช่วงระยะเวลาตั้งแต่วินาทีนี้ถึงวินาทีนี้นะครับ เอาไปใช้งาน เราก็สามารถที่จะ preview ดูตรงนี้ได้นะครับ ในหน้าต่างตรงนี้นะครับ เราสามารถที่จะเลือกได้ว่าเราจะเอาเฉพาะภาพอย่างเดียวไป จะไปเอาเสียงอย่างเดียวไปใช้งาน หรือว่าจะใช้ทั้งภาพทั้งเสียง ก็สามารถจะเลือกจากตรงนี้เอาไปใช้งานได้เลยนะครับ พอถัดจากที่ Source Screen นะครับผมเราก็มาดูที่ Timeline ครับ ตัวนี้นะครับเราจะสามารถที่จะลากไฟล์ต่างๆนะครับ โดยตรงนะครับจาก Project File เอามาใส่บน Timeline เลยก็ได้นะครับ หรือจะลากจากตัวนี้นะครับผมจาก Source Screen เนี่ยอย่างนี้นะครับ เอามาใส่เลย ก็ได้นะครับ เราก็สามารถที่จะจัดการนะครับว่าคลิปวิดีโอต่างๆเนี่ยจะอยู่ข้างบนข้างล่างนะครับ ก็สามารถจัดการได้จากตรงนี้นะครับผม แต่จะเห็นว่าสังเกตว่าตรงช่วงไทม์ไลน์เนี่ย panel ของไทม์ไลน์เนี่ยจะมีวิดีโอ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า และ Audio สอง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ซึ่งหมายความว่า ด้านบนเนี่ยจะเป็นเกี่ยวกับวิดีโอนะครับ เกี่ยวกับรูปภาพนะครับ หรือกราฟิกต่างๆ ที่เราเอามาใช้งานเนี่ย เราจะสามารถซ้อนวิดีโอได้ด้วยนะครับ จะซ้อน graphics ก็ได้เหมือนกันนะครับผม หรือแม้กระทั่ง Audio หนึ่ง สอง สาม เนี่ย เราสามารถที่จะซ้อนเสียงนะครับผม อาจจะมีเสียงตัดต่อเสียงต่างๆเนี่ย เป็นอย่างเช่นเราเคยจะเห็นในคลิปวิดีโอ YouTube ใช่ไหมครับ ที่มีเสียงแบบ เสียงปรบมือ หรือว่าเสียงกรีดร้อง เสียงดีใจ หรือว่าเสียงแบบเป็น Sound Effect ต่างๆ ก็สามารถที่จะเอามาแทรกได้ใน Panel นี้นะครับผม เป็นการจัดระเบียบนะครับ แล้วตรงนี้นะครับมันก็จะเป็นช่วงไทม์ไลน์ต่างๆ ว่าวิดีโอเนี่ยณวินาทีนี้นะครับมันจะแสดงอะไรมาออกมานะครับ แล้วก็เป็นช่วงว่าวิดีโอทั้งหมดเนี่ย มันมีกี่วินาทีนะครับผม โดยเส้นที่เป็นเส้นฟ้าเนี่ยจะเป็นเส้นบ่งบอกว่าณตอนนี้อยู่ที่วินาทีที่เท่าไหร่แล้วของวิดีโอนะครับ โดยที่ตัวเลขตรงนี้นะครับจะเป็นตัวเลขบ่งบอกจำนวนวินาทีนะครับผม ส่วนตัวนี้นะครับเราสามารถที่จะย่อขยายได้นะครับ เพื่อที่ว่า เราจะได้เห็นมุมมองที่ชัดเจนในการทำงานนะครับ จากนั้นนะครับผมเราสามารถที่จะเมื่อเราตัดต่อไปเรื่อยๆนะครับ แล้วเราสามารถที่จะ preview ดูนะครับ preview ดูว่างานของเราเนี่ยมันมีลักษณะเป็นยังไงบ้าง ถูกใจเราไหมควรจะปรับไหมอะไรอย่างเงี้ย ก็สามารถที่จะกด preview ตรง preview screen ตรงนี้นะครับผมก็สามารถที่จะลองกด play ได้ อย่างนี้นะครับผม อันนี้เป็นงาน บางส่วนที่ผมตัดต่อไว้แล้วนะครับ คราวนี้ว่าย้อนมาถึงตัว ไทม์ไลน์นิดนึงนะครับผม เวลาที่เราเห็นเส้นสีเขียว สีแดง แล้วก็สีเหลืองเนี่ย เส้นตัวนี้จะเป็นเส้นสมมุตินะครับ ที่บ่งบอกให้เราเห็นเฉยๆว่า ณ วินาทีช่วงนี้หรือคลิปวิดีโอช่วงนี้นะครับผม มันอาจจะมีการกระตุกบ้างนะครับ มันอาจจะมีการไม่ smooth บ้างในการ preview บนบนหน้าอ่า panel preview เนี่ยนะครับผม เพราะนั้นวิธีจะแก้นะครับ ถ้าเกิดเราตัดต่อไปเรื่อยๆ เราก็แค่กด enter นะครับ มันก็จะทำการ P rendering นะครับไฟล์ นะครับผมเพื่อให้ไฟล์ต่างๆเนี่ยเวลากด preview มันสามารถที่จะลื่นไหลนะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องขึ้นอยู่กับ สเปคของคอมเราด้วยนะครับว่าคอมของเราจะรับได้มากน้อยขนาดไหนนะครับผม ส่วน Panel ถัดมานะครับ Panel ที่อยากจะแนะนำก็คือ Panel Effect ครับ Panel Effect ตัวนี้เราจะใช้พวก Effect ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น Transition นะครับ ถ้าจะสังเกตนะครับ เราจะมีอย่างอย่างตัวนี้นะครับ ถ้าเรากดดูนะครับ อ่ะมันจะมีการเปลี่ยนนะครับ ก็คือเปลี่ยนถ่ายระหว่างคลิปวิดีโอนะครับ เห็นไหมครับ จากเข้มมาจางนะครับผม จากคลิปหนึ่งไปคลิปหนึ่งเป็นตัวเชื่อมระหว่างวิดีโอเนี่ยนะครับ Panel นี้นะครับ Panel Effect เนี่ย มันจะเป็นตัวที่เราเอาไว้ใช้เกี่ยวกับจัดการเกี่ยวกับ การเปลี่ยนเสียงนะครับ การเชื่อมเสียงแต่ละเสียงนะครับ หรือว่าการเชื่อมวิดีโอนะครับ เชื่อมวิดีโอนะครับ Video Transition นะครับ หรือจะเป็น Video Effect นะครับ ใส่เอฟเฟกต่างๆ ให้กับวิดีโอของเราก็ได้นะครับผม และอีกอันนึงนะครับ ก็คือ Effect Control นะครับ Effect Control เนี่ยเวลาที่เราจิ้มที่ คลิปวิดีโอนะครับ หรือว่าจิ้มที่รูปภาพนะครับ ที่เรานำมาใช้งานเนี่ย เราสามารถที่จะปรับเปลี่ยนคุณสมบัติต่างๆ ของ วิดีโอเหล่านี้ได้นะครับ อย่างตัวอย่างนี้นะครับผม ผมจิ้มที่คำว่า retouch นะครับ ตัวนี้เราสามารถที่จะปรับขนาดนะครับ หรือแม้กระทั่ง ย้ายตำแหน่งมันได้จาก Panel Effect Control ได้เลยนะครับ โดยสรุปนะครับ เดี๋ยวผมขอสรุปเลยแล้วกันว่า Panel ทั้งหมดเนี่ย หรือหน้าต่างทั้งหมดที่ผมใช้งานก็มีประกอบไปด้วย หนึ่ง นะครับ ก็คือ Source File นะครับ Project Source File ที่อยู่ตรงนี้ Panel ที่สองนะครับ ก็คือ Screen นะครับ Screen สำหรับ Source Screen นะครับ เป็น เป็นการ Preview ดูนะครับ ว่าไฟล์แต่ละไฟล์ที่เรานำมาใช้เนี่ย เราอยากจะได้ส่วนไหนของไฟล์ อาจจะบางทีมันมี หนึ่ง สอง สาม cut หรือ Action เข้ามาอย่างเงี้ย เราก็ตัดพวกนี้ออกไปจากตรงนี้ก่อนก็ได้ แล้วค่อยลากมาใส่นะครับ ส่วน Panel ที่สาม ก็คือ Panel Timeline ก็คือตัวนี้นะครับ ผมจะเป็นตัวที่รวบรวมคลิปวิดีโอทั้งหมด แล้วก็เสียงทั้งหมดเนี่ยอยู่ในนี้นะครับผม เพราะนั้นเราจะสามารถจัดลำดับนะครับว่าอะไรจะขึ้นก่อน อะไรจะอยู่ข้างหลัง อะไรจะอยู่ซ้อนกับอะไรนะครับ ก็สามารถจัดการได้ เสียงก็สามารถที่จะตัดต่อได้เช่นเดียวกันนะครับผม จากนั้นก็คือ Panel Preview นะครับ Preview Panel นะครับ ตัวนี้จะเอาไว้ Preview ดูว่าวิดีโอหลังจากที่ ลองเล่นไปเรื่อยๆเนี่ย มันจะเป็นลักษณะยังไงก่อนที่เราจะ Export ไปใช้งานนะครับ ส่วนอีกอันก็คือ Transition Effect นะครับ ตัวนี้จะเป็นเอาไว้ใช้ บ่อยๆเลยก็จะเป็น Video Transition นะครับ ที่ผมใช้บ่อยนะครับ แล้วก็มี Audio Transition ด้วยนะครับ และท้ายที่สุดนะครับก็จะเป็น Effect Control ที่ผมจะใช้งานบ่อยนะครับ ก็คือเอาไว้เปลี่ยนแปลงคุณลักษณะของแต่ละคลิปวิดีโอ แต่ละลักษณะของแต่ละ ภาพนะครับ หรือแม้กระทั่งเสียงก็สามารถที่จะปรับได้นะครับผม สำหรับการแนะนำเข้าสู่โปรแกรม Adobe Premiere เนี่ยก็มีเพียงเท่านี้นะครับผมสำหรับใครที่ยังไม่คุ้นชินนะครับ ค่อยๆศึกษาไปเรื่อยๆนะครับ ค่อยๆตัดต่อจากคลิปง่ายๆนะครับ แล้วเราก็ค่อยๆพัฒนาเป็นการตัดต่อที่ ค่อนข้างจะซับซ้อนมากขึ้นนะครับผมสำหรับวิดีโอนี้มีเพียงแค่นี้ครับ สวัสดีครับ